สวัสดีครับวันนี้นะครับพี่แอนจะมาสอนทำเป็นสบู่นะครับ สบู่ตัวนี้ทำจากตัวกลีเซอรีนถึง 100% เลยนะครับ ก็ จะดีต่อสุขภาพด้วยนะ เพราะว่าช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะครับ แล้วก็จะใส่ตัวน้ำมันหอมอโรมานะครับ ลงไปเพื่อความหอม แล้วก็จะมีตัว เป็นใส่สีนะครับ เพื่อจะได้แบบสีสันสวยงาม ก็วัตถุดิบเนี่ยก็สามารถเพื่อนๆสามารถเลือกใช้ได้เลยนะ ให้ดีต่อสุขภาพของเรานะครับ ไม่ใส่ตัวเจือปนนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าสบู่ราคาถูกเนี่ยเขาจะใส่ตัวกลีเซอรีนนิดเดียวนะครับ เพราะว่าราคาค่อนข้างสูง ถ้าเกิดทำเองที่บ้านเนี่ยก็สามารถใส่กลีเซอรีน 100% เลย เราจะเริ่มจากเตรียมพิมพ์นะครับ อันนี้ก็เป็นพิมพ์ซิลิโคนนะครับ แล้วก็มาตัดนะครับ แต่ว่าถ้าทำที่บ้านเนี่ยบางคนเป็นซิลิโคนแบบแผ่นใหญ่เนี่ยคือไม่ต้องตัดก็ได้นะ แล้วก็ เอาดอกไม้ที่เราชื่นชอบนะครับ มาเรียงใส่เลยของผมวันนี้เป็นกุหลาบนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นสีนะครับ สีสำหรับทำสบู่นะ เราก็ลองหาสีที่แบบออร์แกนิกนะครับ ก็จะปลอดภัยต่อสุขภาพนะครับ เราจะละลายตัวกลีเซอรีนของเราเนี่ยเพียวๆไว้นะ ละลายอาจจะต้มในหม้อน้ำเดือดก็ได้นะครับ หรือว่าจะ ใส่ไมโครเวฟก็ได้ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลย โดยที่ก่อนใส่เนี่ยแนะนำให้คนก่อนนะครับ ไม่งั้นจะเป็นแบบนี้ครับ จะเป็นแบบ นิดนึงนะครับ ก็คือแบบไม่ละลายเนียนดีนะครับ ก็คนก่อนใส่ทุกครั้ง แล้วก็ อันนี้เราหยดน้ำหอมนะครับ อโรมาลงไปเลย ก็เลือกที่กลิ่นตามชอบนะ บางคนจะชอบกลิ่นอะไรก็ใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็ของผมเนี่ยจะทำค่อนข้างแบบเป็นสีอ่อนหน่อยนะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยทำเป็นสีแบบเข้มนะครับ ก็ อันเนี้ยถ้าเกิดว่าเราทำสีอ่อนง่ายๆ ก็คือหยดน้อยๆนะครับ อันนี้ก็ลุ้นนะครับ เพราะว่าไม่เคยทำนะครับ แล้วก็ไม่มั่นใจว่าออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆก็ไปลุ้นกันนะครับ ว่าเสร็จแล้วหน้าตาจะสวยงามหรือเปล่านะครับ ก็อันนี้ผมค่อยๆทำการหยดสีลงไปนะ อันนี้แนะนำว่าต้องรีบใส่นิดนึง เพราะว่าถ้าเกิดตัวกลีเซอรีนของเราเนี่ยละลายแข็งแล้วนะครับ ก็คือเราใส่สียังไงมันก็ไม่เข้าไปในตัวเนื้อนะครับ ก็คือตัวเนี้ย เรา รีบนิดนึง เพราะตัวกลีเซอรีนของเราเนี่ยยังมีความแบบเป็นเหลวๆละลายอยู่นะครับ หรือว่าใครจะทำเป็นแบบ layer ก็ได้นะ layer เป็นชั้นๆ แบบว่า ทำข้างบนสีส้มข้างล่างสีเหลืองก็ได้ตามใจชอบเลยของผมเนี่ยวันนี้เป็น layer เดียวนะครับ เพราะว่าอยากให้เห็นตัวกุหลาบเด่นชัดนะครับ นี่ก็พอทำเสร็จเนี่ยเราจะรอให้ตัว สบู่ของเรานะครับเซตตัวดีก็แนะนำให้อยู่ในอุณหภูมิที่แบบเย็นๆนะ อยู่ห้องแอร์เลยก็ได้นะครับ เย็นๆ อันนี้ก็เป็นตัวกลิ่นกับสีที่เราใช้ในวันนี้นะครับ ก็นี่ ของเราเนี่ยก็เริ่มเซตตัวแล้วนะ อันนี้เราจะช่วยใช้การพัดนะครับ ช่วยให้ตัวสบู่ของเราเนี่ยเย็นแล้วก็แข็งตัวได้เร็วขึ้นนะครับ อันนี้ของเพื่อนผมนะครับ ก็แกะออกมาแล้วสวยงามมากเลย นี่ก็ใส่สีเยอะนิดนึงนะ ก็จะมีสีสันเนี่ยสดนะครับ แล้วก็ตัวที่แบบด้านล่างที่แบบไม่ค่อยสวยเนี่ย ก็คือสามารถใช้มีดมาตัดได้ให้เรียบเนียนนะครับ อันนี้ของผมนะครับ ก็สวยงามมากเลยนะครับ เป็นสีอ่อนๆ แล้วก็อยากให้เห็นตัวดอกกุหลาบชัดเจน แล้วก็ป้ายด้านหลังเนี่ยเขาก็มีตัวทำให้แบบ ให้เราเขียนนะครับ ตกแต่งร้านสบู่ของเรานะครับ ว่าจะออกแบบเป็นแบบไหน นี่หน้าตาสวยงามมากเลยนะครับ ก็แนะนำนะเป็นกิจกรรมยามว่างก็ได้นะครับ ที่เราได้แสดงฝีมือนะครับ อันนี้ก็ไล่เฉดสีกันเลยนะครับ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ